สบายดีทั้งลาวสวัสดีทั้งไทยสุขุสุคนทุกหมองทุกบอนพี่น้องบรรยากาศนี่ก็ประมาณเจ็ดโมงกับ สิบห้านาทีพี่น้องมื้อนี้ก็วัน ศุกร์วันที่สิบสองเนาะพี่น้องเนาะ นาตาลีก็สิพาพี่น้องไปต้มปลาคอกับก้อยปลาซิวพี่น้องไปกันเลยครับพี่น้องมืดผ้ามืดพ้นคือเก่าพี่น้องบรรยากาศช่วงนี้ ปลาซิวพี่น้องอันนี้ปลาคอสองโตสามโต ก็สิเทลงเลย เอา ให้สมพี่น้อง หม้อก็เลิกโพด ใส่เกลือต้มสดน้ำ ใส่ปลาแดกน้อยหนึ่ง เพื่อความนัว ใส่ผักขะแยงลงไปพี่น้อง ความหอม จักหนานาตาลีมาอยู่นี่คือว่าหนาหนาหนาซ้ำๆพี่น้องมาอยู่นี่หนา มันคือว่าบ่หนามันคือบ่ใสเนาะอยู่หั่น คือใสอยู่นี่คือซ้ำ <laughs> คือไก่ถือผ้า เฮาก็สิมาก้อยกุ้งพี่น้องบัดนี้นะ ใส่ หัวฉิงไคร้พี่น้อง จนว่าสิสุกจั่งได้ใส่ นี่ หม้อมันเลิกพี่น้องแนมบ่เห็น ปลาน้อยเดียวปลาน้อยสองปลาคอน้อยสองโต เฮาก็สิมาก้อยปลาซิวพี่น้องบัดนี้ สิสุกก็แล้วต้มบ่โดนดอก จะใส่ละหม้อก็ได้โอ้ยคาคากล้อง สิมาก้อยปลาซิวพี่น้องบัดนี้นะ ก็ให้เบิ่ง พริกป่นเบิดเบิด ที่ตำเอา ใช่แล้วบัดนี้ มักนาว มักนาวกับพวกน้ำพวกพวกจักจ้า มือก็จับหยังก็หลุดๆจักเป็นหยัง ข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่ว ปลาแดก เบิดนี่ซะ กุ้งกะหลายเติบมันเต้นไปเบิดพี่น้องเพื่อสิเฮ็ดแล้ว ใส่หยังบัดนี้ ต้นหอม ต้นหอมก็ซื้อมามันเปื่อยพี่น้องเหลือน้อยเดียวหนึ่งคือเปื่อยบ่ เขาเจ้าใส่ฝุ่นหลายเนาะ เขาเจ้าใส่อันนั้นหลาย คิดอยาก กินจักเล็กจักน้อยเราบ่กินหลายดอก กินน้อยหนึ่ง หน้านางจะเป็นหยังพี่น้องมันโก้งเป็นน้ำโก้งบ่ มันบ่สุก มันไม่ส้มเลย ฝนตกได้กินปลาซิวพี่น้อง ตำเอาก็ได้คันเราบ่อยากก็เราก็ตำเอา ขออนุญาตเช็ดใส่เสื้อเด้อพี่น้อง เบิ่งซีมก่อน เจ็บละ เฮาก็สิตักต้มปลาเลยพี่น้องบัดนี้ มื้อนี้กินแบบบ้านนอก สองโต สามโต สามตัวน้อย ต้มต้มสดน้ำ แต่ละบวงมันจะซีมเด้ อ้าวคือบ่เห็นบ่วงโอ้ พี่ได้ถ้วยแก้วเฮา คันทนๆจักเป็นหยัง แซ่บเลยเด้ต้นน้ำปลา โอเคแซ่บแล้ว จังโมงจังหยัง แล้วแล้วพี่น้อง จำเจียวก่อน สดน้ำก่อนพี่น้อง มันมื่น อืม ค่อยปลา เอาละเอาต้มก่อน มันเปื่อยแห้งลองต้มก็ได้ เนื้อรวยๆ จับเบื้องซ้ายเบื้องนี้ คุณแม่ผมเพิ่นก็กินพร้อมมาทานกินพร้อม พร้อมลูกสาวทั้งนั้น อืม อืม กุ้งก็มีนะ จ้ำเจียวนะ มือน่ะจับยังบ่อยู่จักเป็นหยัง อืม ลืมกินบักพริกดิบ คุณแม่คือบ่กินนำวะ คุณแม่น่ะถ้ากินลาบปลาตอง คันกินพะยันอิ่มก่อนเพิ่นว่า คือมื่นที่พี่น้องปลานะบ่ บ้านนอกพี่น้องฝนตกลิ้นได้กินกุ้งได้กินปลา กินอาหารอาหารบ้านนา ใส่ปลาคัอแซ่บๆ อืม คุณแม่ตั้งผมมากินนำ กะลิตุนเพิ่นได้เพิ่นยังบ่กินเราบ่ได้กินก่อนเพิ่น แซ่บแซ่บ มือก็ใหญ่ๆบังพี่น้องมันบัง ยังน้องมาไต่แมงวันโอ้ย ยุบ คำใหญ่ๆ อืม ยำยังดี ลาบปลาตองกระแทบอันนี้ ผักกระตำ อืม มันมื่นพี่น้อง ใส่ปลาโคแซ่บนะ คือว่าสูงกว่าเก่า ทุบหน้าทุบหลังขอโทษเด้อ โอ้ น้องคักค่ะ นี่วางลงนี่ จังบ่ยากพี่น้อง คือหมื่นจะเนาะหมื่นหมื่น ทุกอยู่นะคือหมื่น ปลาคัอนะที่มักใส่มันพี่น้องแซ่บมันออกขมๆขมๆนัวๆ ตัวใหญ่แฮงแซ่บ อิ่มได้บัดนี้เบิดแล้ว งวดไปนี่แหละพี่น้องขออนุญาตมาค้ำเด้อ กุ้งก็มันหลักไปเบิดเฮาเฮามาปรุงไว้มันเต้นหนีพี่น้องกุ้งนะ มาแล้วครับพี่น้องพี่น้องพบกันใหม่ขอบคุณคุณหลายๆพี่น้อง กดติดตามมาได้เด้อเทื่อหน้าแต่ว่ามีแนวแนวดีๆกว่านี้ก็มีพี่น้อง ยังสิพาพาเฮ็ดปวกอยู่ได้ยังบ่ยังบ่ได้ยอม สบายดีสวัสดีจ้า ถ้าช่วยหน้าก่อน